สำหรับใครที่ตอนนี้มี LINE Official Account อยู่แล้ว แต่อยากสังคายนามันให้ใช้งานได้ดี ให้ใช้งานได้เต็มรูปแบบ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้อง set up ตรงไหน เราก็ควรใช้ฟีเจอร์ไหนบ้างสำหรับ LINE for Business Tool วันนี้มี 5 ฟีเจอร์หรือ 5 จุดที่คุณควรใช้งานครับ อันดับแรกเลยสิ่งสำคัญที่สุด คุณจะต้องแบ่งกลุ่มลูกค้าหรือ segment ตัวลูกค้าด้วย Chat Tag ครับ Chat Tag คือการแยกลูกค้าแบบเจาะจงที่สุดเรียกว่า LINE ความต้องการเลย LINE โปรโมชั่นก็ได้ แค่คุณพิมพ์ตัวแท็กเนี้ยตามที่คุณตั้งไว้ใต้ชื่อลูกค้ายกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นธุรกิจแฟชั่น คุณก็อาจจะติดแท็กลูกค้าคนนี้ชอบใส่ยีนลูกค้าคนนี้ชอบสี earth tone หลังจากนั้นเวลาที่คุณมีคอลเลคชันที่ตรงกันคุณสามารถกลับมา broadcast แยกตาม chat tag ได้ หรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารลูกค้าบางคนกลับมากินอย่างเดียวเป็นครอบครัวบางคนมาเป็นคู่ หรือบางคนชอบมากินดื่มดังนั้นเวลาเราส่งโปรโมชั่นเนี่ยเราไม่ต้อง broad all ต่อไป เราสามารถแบ่งลูกค้าแล้วก็โปรโมทคอนเทนต์ตามที่ลูกค้าคนนั้นเขาชอบได้เลยครับข้อ 2 วาง greeting message และ rich menu ให้ลูกค้าอยากมีส่วนร่วมครับไม่ใช่วางไว้เฉยๆแล้วก็อธิบายอะไรก็ว่ากันไปที่ไม่ทำให้ลูกค้าเขาอยากซื้ออยากทักตัว LINE OA ของเรากลับมาเลยอันดับแรกเวลาที่เราอยากจะทำให้ลูกค้าเขาทักกลับมา คุณจะต้องสร้างความต้องการก่อนสร้าง demand ไม่ต้องอัดโปรโมชั่นอัดรีวิวด้วยอัดอะไรก็ที่มันเกิด demand สินค้าขายดี hot item สินค้าใหม่อะไรก็ตามที่ทำให้คนเนี่ยอยากรู้อยากเห็นอยากทดลองอยากถาม เพราะว่าตัว LINE Official Account เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากๆเมื่อลูกค้าเขาคุยกับคุณนะฮะดังนั้นวาง greeting message กับ rich menu ในแบบที่ลูกค้าอยากกดอ่ะอยากทักอ่ะอยากดูอ่ะไม่ใช่แค่สักแต่ว่ามีแล้วก็ไม่โน้มน้าวให้ลูกค้าอยากจะมาคุยกับคุณเลยครับข้อ 3 Auto Keyword นะครับผมนะ จริง ๆ มันตั้งฟรีด้วยเวลาถ้าคุณตั้งไว้นะฮะลูกค้าจะถามบ่อยๆเช่นร้านคุณเปิดไปกี่โมงแผนที่อยู่ไหนอะไรเงี้ยฮะหรือว่ามีตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคุณตั้งไว้เลยฮะเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยก็ถามอยู่แล้วฮะแล้วทำไมต้องรอแอดมินให้มาตอบมันเป็นการลดงานแอดมินด้วยในการที่เขามาจัดการในระลอก2ได้เลย หรือว่าบางทีมันเป็นนอกเวลาทำการการตั้งไว้ก็ทำให้ตัวกลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาได้คำตอบทันที แล้วเขาก็จะคุยต่อในประเด็นถัดไปที่เขาต้องการครับข้อ 4 ในเมื่อ LINE เนี่ยเหมาะการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าระยะยาวเพิ่ม customer lifetime value เพิ่มการซื้อซ้ำดังนั้นเนี่ยคุณควรจะ set up พวก point กับโบนัสให้กับลูกค้า โดยเฉพาะที่ใช้คู่กับ My Customer ที่อยู่ใน LINE OA นี่แหละว่าการที่ลูกค้าซื้อสะสมครบ100 point จะได้อะไรกลับขึ้นมา ซึ่งเวลาเราทำแบบนี้จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนโดน gamification ในการ challenge นะครับให้เก็บแต้มไปเรื่อยเก็บแต้มไปเรื่อยเพื่อจะ achieve ของรางวัลบางอย่างข้อ 5 ข้อสุดท้ายเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีประสบการณ์ในการยิงโฆษณา แต่ว่า LINE Ad เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่ายิงง่ายมาก แล้วก็ราคาถูกมาก ซึ่งตัว LINE Ad 1สามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ได้อยู่แล้ว ปรับตาม location ก็ได้ ปรับตาม iOS ก็ได้ ยิงตามความสนใจของคนที่เข้ากลุ่มโปรโมชั่นต่างๆก็ได้ หรือแม้แต่ว่าเฮ้ยใครก็ตามที่มีฐานอยู่ใน LINE Official Account LINE Ad เนี่ยยิงข้ามมาได้นะ ยิงมาหากลุ่มนี้ได้ทำให้คนที่อยู่ใน LINE Official Account คุณนะครับเห็น ad คุณทุกวันไม่มีทางลืมได้เลย และนี่นะครับก็คือ 5 จุดที่ใครอยากจะปรับตัวกลยุทธ์ของ LINE ควรจะปรับทางไหนบ้าง และนี่คือ 5 สิ่งนี้ที่ควรจะทำครับ